นะคะอาหาร เสิร์ฟแล้ว พร้อมเดี๋ยวไปเรียกแขกมา ให้ดู หน้าตา ตึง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 
อาหารเช้าวันนี้นะคะ เป็นอาหารที่เหลือจาก เลี้ยงดินเนอร์ เพื่อนที่มากินเขาเป็นมังสวิรัติ ก็เป็นข้าวอบเผือกเหลือกับ ต้มจับฉ่าย อันนี้ร้าน Charity Shop ในเมืองที่โออยู่นะ ร้านนี้ใหญ่มาก ชื่อบานาโด ร้านนี้เป็น Charity Shop ที่โอก็ช้อปปิ้งใน eBay ซื้อพวกถ้วยจานเยอะ นี่ นะเขาจะมีบอกไซส์ ถึงแม้จะเป็นร้าน Charity Shop แต่ก็ ทำให้เราหาของง่าย โอชอบไปดู Brick and Black ก็คือพวกถ้วยจานก่อน เสื้อผ้าที่หลัง คือนอกจากจะมีของมือสองแล้วนะ ที่นี่ก็ยังมีของมือหนึ่ง ร้านค้าที่เขาแบบว่าของล้นสต็อกแล้วเขาก็เอามาบริจาคอะไรเงี้ย เนี่ยแบรนด์ดีๆ เดี๋ยวมาดูถ้วยจานก่อน อุ้ยอันนี้ลายสตรอเบอรี่ โอ้ชอบ อุ้ยอันนี้ ไม่รู้จักแบรนด์ อันนี้4 ปอนด์ นี่แหละ โอชอบมาดูพวกนี้ เผื่อเจออะไรที่แบบว่า จะไปเข้ากับคอลเลกชันโอได้ ไปบาโนบา ไป charity ร้านนั้นเสร็จแล้วก็มาต่อร้านนี้ ร้านนี้ Time Piece ร้านนี้จะจัดสวยกว่าร้านเมื่อกี้เยอะ แล้วก็ราคาก็จะแพงกว่าเยอะ เหมือนเดิม ต้องมาดูถ้วยจาน มีอะไรน่าสนใจไหม อันนี้สวยนะเนี่ย มันของเมสัน1 ปอนด์ อุ้ยน่ารักอ่ะ อะไรน่ารักจัง ตัวเบรกมาแล้ว น่ารักจังเลย มุ้งมิ้ง มุ้งมิ้ง นี่อีกร้านหนึ่งนะ Charity Shop เยอะมากค่ะในเมืองที่โออยู่ โอ้ ทำไมหม้อนี้มันสวยจังเลย พลังมาก 40 ปอนด์ อันนี้ สวยเกือบเหมือนหม้อเบญจรงค์
Now you got your new bit of furniture.
ตัวเบรกโอ อันนี้สปอร์ตแน่ๆเลย ใช่สปอร์ต อุตส่าห์ตั้งกล้องไว้ลืมกดอัด นี่พากัน ซื้อตู้มาใหม่ เอามาใส่จาน เสร็จแล้ว ตรงนี้ด้านนี้ยังเหมือนเดิม ที่ไม่เหมือนเดิมคือด้านนี้ นี่นะคะ จัดใหม่แล้ว ก็จะได้ประมาณนี้ แล้วก็ตู้ใหม่ที่ได้มา ก็มาใส่จาน ที่มีไม่ครบเซตมีประมาณ3ใบไม่4ใบ มีบางอันมีสีมีอันนี้มีสี อันข้างบนนี้มีสีครบเซต อันนี้มีเซตแต่ข้างล่างนี้เป็นแบบ เซตแตกแตกเซต <laughs> เหมือนอันเนี้ย ถ้วย กินซีเรียลมีแค่3ตอนที่เขาส่งมามันแตก นี่แหละ โอก็เลยได้เงิน refund คืน แล้วก็นี้ก็ไม่ครบเซต ยกเว้นอันนี้ลายดอกกุหลาบครบเซต เออไม่ใช่พูดผิด อันนี้ครบเซตอยู่ อันนี้ครบเซต ที่แตกเซต เซตแตกมาอยู่นี่ คือไม่ครบ แล้วก็เซตแตกมาอยู่นี่ ก็คือมันจะเป็นแบบลายไม่ซ้ำ ไม่ครบเซตแตกจะมาไว้ใช้กินทุกวัน กำลังจะ6 โมงเย็นนะคะ เราสองคนพากันไปดินเนอร์ หมู่บ้านใกล้ๆบ้าน
We're driving through France at the moment on the way to Paris.
You dream.
No, they can't tell, it's black. Could be going to Paris.
หมู่บ้านใกล้ๆหมู่บ้านที่โออยู่เป็นเหมือนผับอะค่ะ
On the wrong side of the road. Hang on, let me change side. Look, we're going to Paris.
Shut up. You are naughty.
ในวันที่ขี้เกียจทำกับข้าวนะคะ ก็จะงอแงแล้วก็ขอให้สามีพาไปกินข้างนอก ไปกินข้างนอกมันก็ไม่เหมือนอยู่เมืองไทยเนาะ ก็ค่อนข้างจะแบบว่าอาหารไม่ได้มีหน้าตาใหม่ๆหลากหลายให้เลือกเท่าไหร่ ด้วยความที่อยู่บ้านนอก อาหารก็จะหน้าตาแบบ pub food อะค่ะ fish and chips กับเบอร์เกอร์
สวัสดีวันจันทร์ วันนี้วันหยุดโอ แล้วก็รถเก็บขยะมาเก็บแล้ว เราสองคนก็จะพากันไปเอาถังขยะ เอาของตัวเองด้วย แล้วก็ช่วยเอาของเพื่อนบ้านด้วย
Oh.
วันนี้เป็นขยะรีไซเคิล
Smells quite nice.
อืม
อันนี้พวกปลาหางแดงครับ ตกมาแล้วก็เอามาเลี้ยง
ตกเองเหรอ
ครับ
จริงเหรอ เห็นพี่หน่อยพี่บอกว่าตกปลาคือตกเองจริงเหรอพี่
ใช่ใช่ชอบตกปลาแต่เดี๋ยวนี้ไม่ค่อยได้ตกแล้ว คนก็ทักมาบอกว่าเดี๋ยวตกมากแล้วดวงเราจะตก
อ๋อคนทักมา
ใช่
เชื่อ
ไม่ค่อยเชื่อก็แอบไปตกเลย
แล้วตกไปตกที่ไหนอะ
ไปตกบ่อเพื่อนเพื่อนอะไรเงี้ย
อ่า
เป็นบ่อธรรมชาติ
แต่เห็นเมื่อก่อนพี่หน่อยทำข้าวขายมาเป็นคน
ทำไอ้นี่
กล้องที่ฮิวชอบมาก GF1 ชอบมากจนไปซื้อมาอีกรุ่นหนึ่ง ไซส์เท่าๆกันคล้ายๆกัน Your new toy อาหารเย็นวันนี้นะคะ วันหยุดโอ วันพุธและพฤหัส โอทำพยายามจะทำเมี่ยงปลาทู <laughs> ทานกับน้ำจิ้มแบบน้ำจิ้มถั่ว แล้วก็ใช้แผ่นอันนี้ห่อด้วย โอชอบเขียนวันหมดอายุค่ะ เพราะว่าจะได้ไม่ต้องเสียเวลาพลิกดูเขียนใหญ่ๆไว้เลย นี่นะคะ หน้าตาเมี่ยงปลาทู ไม่ใช่ปลาทู พูดผิด เมี่ยงปลาซาบะ อารมณ์แบบ finger food <laughs> อร่อยไหม
All right.
ข้าวเม่ากับมะพร้าวนะคะ แล้วก็มีข้าวคั่วด้วยค่ะ
I can't eat it.
มัน ร้อน
Mummy says too hot.
มันร้อนมาก ต้องรอมันเย็นก่อน ดินเนอร์วันนี้นะคะ lamb chop
Thank you.
Enjoy. เดี๋ยวต้องไปหาซื้อ mint sauce ติดบ้านเอาไว้ Thank you, darling.
Mm-hmm.
<laughs>
Wait a minute. Happy face.
Good man. Don't waste the food.
Sad face.
สวัสดีเช้าวันพุธที่ 19 ค่ะ โอกำลังจะไปทำงาน ส่วนฮิวก็กำลังจะทำความสะอาดบ้านนั่นไง เครื่องดูดฝุ่นมาละ เราจะมีคนมาเยี่ยม <laughs> ลูกสะใภ้มา เราก็เลยต้องทำความสะอาดแป๊บหนึ่ง เพราะว่าบ้านเต็มไปด้วยขนแมว คนที่ทำก็คือฮิวค่ะ เพราะโอไปทำงาน โอเหนื่อย กลับมาโอเหนื่อย ฮิวก็เลยทำเป็นคนทำความสะอาด สวัสดีวันพฤหัสที่ 20 ค่ะ วันนี้ครบรอบ 5 ปีที่โอย้ายมาอยู่อังกฤษเนาะ วันนี้เรามาทำความสะอาดรถกันตอนเช้า โดยการใช้เครื่อง แล้วก็ฉีดทำความสะอาดกันเอง ครั้งแรกมาดูกันว่าจะ smooth ไหม มีโปรแกรมให้เลือก แล้วเราก็สแกนบัตรจ่าย นี่นะคะ สภาพรถ คือไม่ล้างไม่ได้เลยอะเอามือเอื้อมไปเปิดก็เปื้อนไปหมด <laughs> มาละ โฟมเพิ่งออกมา มารับแจ็คกี้นะคะ แจ็คกี้จะออกโบกี้ไหน อันเมื่อกี้ไม่ใช่นะ อันนี้มาแล้ว
อาหารเย็นที่โอทำเลี้ยงแจ็คกี้นะคะ เป็นข้าวปลาแกะค่ะโอได้ปลานิลมา3ตัวจากมอริสัน แจ็คกี้เป็นคนชอบทานอาหารอะไรที่มันเป็นกรอบๆ โอก็เลยเอานี้แหละเมนูข้าวปลาแกะง่ายดี แล้วทอดโอก็กลัวน้ำมันกระเด็นค่ะโอเลยต้องเอาผ้ามาปิดหน้าไว้ <laughs> ออกมาเขาชอบค่ะ อร่อย แล้วก็ทำน้ำจิ้มข้าวปลาแกะนั่นแหละ แต่ใส่พริกน้อยๆ เขาถึงจะกินได้ เพราะเขากินเผ็ดไม่ได้ค่ะ มันเป็นเมนูที่ทำง่ายมากเลย แค่ทอดปลาแล้วก็ทำน้ำจิ้มแค่นั้นเอง
A little package of welcome. Thanks for
Happy 5 years, everybody.
Cheers Happy 5 year.
Here's the next five. Oh my God.
Yeah.
<laughs> Bow up so it doesn't go in your food.
ดึง เสร็จแล้วข้าว ปลาแกะ
Oh, now you're my friend, aren't you? Yeah.
ของหวานง่ายๆ มาจากตู้เย็น เป็น sticky toffee pudding ใช่ไหมฮิว แล้วก็ทำใส่กับเสิร์ฟกับไอศครีมวานิลา
Sure.
อร่อย
Good boy.
You just want a treat, don't you?
วันต่อมาเราก็พยายามหาที่ที่จะไป entertain แขกผู้มาเยือน หายากมากเพราะว่าเป็นช่วงที่อากาศไม่ค่อยดีก็คือฝนตกด้วยแล้วก็ลมแรงด้วย เราก็เลยเน้นหาอะไรที่มัน indoor ที่แรกที่เราไปก็คือเป็น farm shop ที่อยู่ในเมืองที่โออยู่ค่ะใกล้ๆมันเปิดใหม่แล้วมันก็ใหญ่มาก คือมันดูแฟนซีเราก็เลยพาเขาไปดู หลังจากนั้นเราก็ไปต่อกันที่ในเมืองโมเพดค่ะ ไปเดินใน high street เดินดูร้านค้าร้านรวงต่างๆ และนี้ก็เป็นร้านที่ขายเบียร์เหล้าต่างๆ อยู่ที่นี่เขากินกันจริงจังมากค่ะ แล้วเขาก็ขายกันแบบเป็นล่ำเป็นสันเลยค่ะ มีให้เลือกเยอะมาก แล้วเราก็ไปเดินกันต่อไปดูร้านชีสค่ะ ร้านนี้ชีสอร่อยมาก แล้วก็มีพวกถ้วยชามที่แบบว่าสวยมาก โอเห็นแล้วแบบว้าวี่มากเลยอยากได้ แต่ไม่มีที่เก็บละ เสร็จแล้วเราก็ไปทานอาหารเที่ยงกันค่ะ ระหว่างที่ทานอาหารเที่ยงเนาะ แจ็คกี้เขาก็ถามโอว่าเธอคิดถึงอาหารอะไรที่เมืองไทยมากที่สุด โอก็เลยคิดอยู่ตั้งนาน เพราะว่ามันเยอะมากไม่รู้จะตอบอะไรดี ก็เลยตอบเขาว่าซีฟู้ด เพราะว่าซีฟู้ดที่เมืองไทยกับที่นี่มันไม่เหมือนกันเลย อันนี้ขากลับนะคะ ระหว่างทางกลับบ้านเราก็เลยแวะโบสถ์ที่อยู่ในเมืองซอกกิงตันที่อยู่ใกล้ๆกับหมู่บ้านที่เราอยู่ค่ะ เป็นโบสถ์ที่มี story มีเรื่องเล่า เราก็เลยพาแจ็คกี้ไปดู
เรื่องเล่าก็คือว่าสมัยก่อนนั้นน่ะ คนในหมู่บ้านเขาไปทำงานบนเรือเนาะ พอเขากลับมาเขาก็เอาโรคอหิวาตกโรคมาแพร่ในหมู่บ้าน คนก็ตายกันเยอะ หมู่บ้านนี้ก็เลยกลายเป็นหมู่บ้านร้าง เขาก็เลยรื้อบ้านเรือนอะไรต่างๆ ออกไปหมดเลย เหลือแต่โบสถ์หลังนั้นค่ะที่อยู่ซ้ายมือนะเพื่อนๆ คือบ้านคนน่ะถูกรื้อออกไปหมดเลย เหลือแต่โบสถ์ แล้วก็เหลือฟาร์มไว้ข้างๆโบสถ์นั่นนะคะ แล้วก็มีหลุมฝังศพของคนที่มีชื่อเสียงของอังกฤษก็คือ Lord Beveridge ก็คือเป็นคนสำคัญของอังกฤษที่เขาคิดระบบสวัสดิการพวก Health Care พวกสวัสดิการต่างๆของอังกฤษนะคะ เขาเป็นคนริเริ่ม เขาเริ่มตอนหลังสงครามโลกครั้งที่สองเนาะ เป็นช่วงที่แบบว่าผ่านสงครามมา แล้วทุกคนก็ต้องการมี security อะไรต่างๆเนาะ เพื่อที่จะแบบกลับมายืนได้อีกครั้งหนึ่งเนาะ เนี่ยแหละค่ะ ก็เสร็จ การ entertain
No, oh no, oh no.
แล้ว
Oh, you gonna
มาริโอก็
tickle your belly?
ให้เขาลูบก่อนเขากลับ บ้านค่ะ
Yeah, I thought so. It's a trap.
มาริโอน่ารักมาก
Watching.
Oh God, you know the best favorite.
อะไรมาริโอ ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนนะคะ ที่แวะเข้ามาชมช่อง OH Life Vlog นะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปต่อไปค่ะ บ๊ายบาย
Bye bye.